สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกับดิฉันสุภจิราวัฒนาโกศลและรายการโบแดงค่ะ วันนี้รถตู้โดยสารสาธารณะทั้งในเขตกรุงเทพและจังหวัดต่างๆที่วิ่งให้บริการกว่า 120,000 คัน มีหลายมาตรฐานและหลายหมวด มีทั้งรถที่ใช้ใบอนุญาตผิดประเภท ดัดแปลงจนมีความปลอดภัยต่ำ รับผู้โดยสารเกิน ความเร็วสูงจนเกิดอุบัติเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายครั้ง หน่วยงานไหนออกใบอนุญาต และผู้โดยสารได้รับความคุ้มครองอย่างไร ทีมข่าวโบแดงมีรายงานค่ะ
นี่คือตัวอย่างการทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนของผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะ ทั้งที่พยายามหลีกเลี่ยงการตรวจจับความเร็ว และการบรรทุกผู้โดยสารเกินขนาด ที่ยังมีให้เห็นเป็นเรื่องปกติในปัจจุบัน สวนี
ที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอาการ
ชำเฉลียวรองหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเปิดเผยสถานการณ์ความเสี่ยง
แล้วพอไปเกิดอุบัติเหตุก็ถูกปฏิเสธ
จากการใช้บริการรถตู้ว่ามาจาก 3 ปัจจัยหลัก คือพนักงานขับรถไม่มีคุณภาพ การขับรถเร็ว และการบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนด
สำหรับความเสี่ยงนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถตู้ที่ปัจจุบันมีปัญหาอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือตัวพนักงานขับรถนะคะตัวพนักงานขับรถตู้เนี่ยคือใบอนุญาตสำหรับขับขี่นะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องเป็นใบขับขี่ประเภทรถโดยสารสาธารณะเท่านั้น แต่ว่ารถตู้บางคันบางสายเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยพนักงานขับรถนะคะใช้ใบขับขี่หรือว่าใบอนุญาตเป็นรถส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีน้อย อันนี้คืออันที่1 อันที่2คือพนักงานขับรถเนี่ยอาจจะไม่ชำนาญเส้นทาง ไม่ชินเส้นทาง อันที่3เกี่ยวกับพนักงานขับรถอีกเช่นเดียวกัน ก็คืออายุของพนักงานขับรถ ปัจจุบันเนี่ยใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะนะคะ จะอนุญาตให้ทำตั้งแต่อายุ 22 ปีบริบูรณ์ เพราะฉะนั้นวุฒิภาวะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ส่วนประเด็นที่2คือเรื่องของการขับรถเร็ว ปัจจุบันนะคะ กฎหมายก็กำหนดให้อยู่แล้วว่าให้อยู่ที่ความเร็ว ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ารถโดยสารส่วนใหญ่ที่เราไปสำรวจที่ไปนั่งไปดูเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้น ประเด็นที่3คือเรื่องของการบรรทุกเกิน รถโดยสารส่วนใหญ่ที่จดทะเบียนขนส่ง จะจดทะเบียนเอาไว้ว่า 14 ที่นั่ง 15 ที่นั่ง ตามขนาดของรุ่นของรถตู้ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันจะเห็นว่า เวลาที่เขาบรรทุกไปเนี่ยจะอยู่ที่ 18 ที่นั่ง 16 ที่นั่ง 20 ที่นั่งก็มี เพราะงั้นอันตรายก็เกิดขึ้นจากการบรรทุกเกินได้
รองหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคระบุถึงต้นตอของปัญหาความเสี่ยง จากการใช้บริการรถตู้ว่า มาจากทั้งผู้ประกอบการที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ หน่วยงานกำกับดูแลที่ละหลวม และตัวผู้ใช้บริการเองที่ไม่ตระหนักถึงอันตรายจากการใช้บริการ
ส่วนแรกก็คือตัวผู้ประกอบการ อันที่2ก็คือตัวผู้บริโภค อันที่3ก็คือหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมาย ความเร็วเนี่ยตัวผู้ประกอบการก็บอกว่าสาเหตุที่ตัวเองต้องขับเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด เพราะเป็นความต้องการของผู้บริโภคที่เลือกใช้บริการรถตู้ การที่ผู้บริโภคเลือกใช้บริการรถตู้คือต้องการจะถึงเร็วๆ เพราะงั้นเขาก็ตอบสนองความต้องการ อันนี้เป็นความต้องการร่วมกันและความหละหลวมร่วมกันระหว่างสองส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรมการขนส่งทางบกทราบ ว่ารถตู้ปัจจุบันวิ่งที่ความเร็วเท่านี้นะคะ เกินกว่ากฎหมายกำหนด แต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยอ่อนด้อย สมัยก่อนนะคะ ถ้าเกิดขับรถเร็วเนี่ยจะปรับที่ 500 บาท เท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ปรับกันจริงจัง จนมาปัจจุบันเกิดอุบัติเหตุรถตู้คว่ำกันมากมายเนี่ยถึงได้ขยับปรับโทษมาเป็น 5,000 บาทต่อครั้ง นี่ก็เป็นปัจจัยร่วมกัน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เหมือนไฟไม่ฟาง เวลาเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็ออกมาวางมาตรการกันแต่ละที เพราะงั้นเนี่ยจะมีวิธีการยังไงที่3ส่วนนะคะ จะไปด้วยกันได้อย่างสมดุลมากกว่า
จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุของรถโดยสารประเภทต่างๆ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2554 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2555 พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถตู้มากที่สุดคือ 12 ครั้ง ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 21 คน และบาดเจ็บกว่า 144 คน ซึ่งได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุ มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายและสามารถร้องเรียนกรณีไม่ได้รับความเป็นธรรมหลังเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-248-3737 ในเวลาราชการ 084-668-9025 และ 089-788-9152 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
การนำเข้าและดัดแปลงรถตู้เพื่อนำมาให้บริการเป็นรถโดยสารประจำทาง ถือว่าผิดประโยชน์ใช้งานมาตั้งแต่ต้น คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ที่พยายามรณรงค์เรื่องนี้มากเป็นพิเศษ จะมีขั้นตอนอย่างไร ติดตามจากการสัมภาษณ์พิเศษ คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาค่ะ
ปัญหารถตู้เวลาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่จะต้อง คงจะต้องเข้าไปดูแลกันให้ใกล้ชิดกว่าที่เป็นมา คงจะปล่อยให้เป็นไปตามบุญตามกรรมไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องของการปรับปรุง ดัดแปลงสภาพของรถ ซึ่งรถตู้ธรรมดาที่มาจากญี่ปุ่นก็ดีหรือมาจากที่ผลิตภายในประเทศนี้ก็ดีเนี่ยมาประกอบในนี้ ความจริงแล้วเขามีจำนวนที่นั่งเนี่ยผมคิดว่าคงมีมาตรฐานของเขา7ที่นั่ง5ที่นั่งอะไรก็ว่ากันไป แต่พอจะมาปรับเป็นในเชิงของธุรกิจ เราก็มีการไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการไปติดตั้งแก๊ส NGV หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนที่นั่งลงไป เห็นว่าบางรายเนี่ยจาก7ก็เป็น9จาก9เป็น11จาก11เป็น14ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็กำลังสงสัยว่าการปรับสภาพอย่างนั้นเนี่ย มันถูกต้องตามข้อกฎหมายที่กำหนดหรือเปล่า เพราะว่านอกจากการเพิ่มที่นั่งแล้วเนี่ยน้ำหนักของผู้โดยสารก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน การติดตั้งถังแก๊ส ก็ทำให้น้ำหนักรถเพิ่มขึ้น การที่น้ำหนักรถตัวรถเพิ่มขึ้นน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้นมันเป็นการผิดกฎหมายผิดระเบียบที่ได้วางกันไว้หรือเปล่าสำหรับการบรรทุกน้ำหนักบรรทุกของแต่ละคัน จะเห็นได้ว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุคราวที่แล้ว นั้น18ที่นั่งนะฮะ18ผู้โดยสารนะครับและที่เสียชีวิตไป8นะ ซึ่งมันทำได้ยังไงมันผ่านลอดหูลอดตาของ เจ้าหน้าที่ของรัฐไปได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกรมการขนส่งทางบก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ตำรวจทางหลวงได้ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เนี่ยเพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยเราก็มีดำริที่จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่โดยตรง เข้ามาคุยกัน เพื่อจะหาทางที่ว่า ท่านทราบปัญหาอย่างนี้หรือไม่และท่านทราบแล้วท่านจะแก้ปัญหาของท่านอย่างไร นะครับเราคงจะไม่ได้เรียกมาเพื่อจะตำหนิ แต่เราเรียกมาเพื่อจะบูรณาการการทำงานได้ไหม เพราะฉะนั้นคราวหน้าเนี่ยที่เราตั้งใจไว้คือเราจะเรียก เจ้าของสัมปทาน เส้นทางต่างๆในกทมนี่ก็คงจะเป็นขสมก.ในระหว่างจังหวัดเนี่ยเราก็คงจะต้องเรียกบขส.แล้วเราก็จะเชิญ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกมาให้ความรู้กับพวกเราโดยเฉพาะยิ่ง ผู้โดยสารในฐานะผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายไม่ว่าจะชีวิตและทรัพย์สินเหล่านั้น ได้รับความคุ้มครองหรือเปล่า ในเชิงของการประกันภัย เราก็จะเชิญคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมกิจการประกันภัยซึ่งเรียกว่าคปภ.เนี่ย มาให้ความรู้กับพวกเราด้วยอันนี้คือเบื้องต้นที่เราจะต้องมาคุยกัน
เราจะต้องบอกกล่าวให้กับประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้มีส่วนลุกกันขึ้นมาปกป้องในการคุ้มครองตัวเองเช่น เราอาจจะต้องบอกว่ารถตู้ในลักษณะอย่างนี้เป็นอันตรายสำหรับคุณคือปลุกผู้บริโภค ให้ลุกขึ้นมาป้องกันตัวเองลำพังถ้าจะรอส่วนราชการอย่างเดียวเนี่ยเราเชื่อว่าอาจจะช้าเกินไปและอาจจะไม่ทันกิน แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราเร่งและจะต้อง ปลุกเร้าและทำเป็นการด่วนก็คือเรื่องปลุกกระแสให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัวในการคุ้มครองตัวเองมากกว่าที่จะรอส่วนราชการแต่แน่นอนส่วนทำเราก็ทำไป แต่การปลุกเร้าประชาชนให้ตื่นตัวเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ผู้ตราบใดก็ตามที่ผู้บริโภคยังไม่ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง นั่นหมายความว่าผู้บริโภคจะถูกเอารัดเอาเปรียบและถูกละเมิดสิทธิ์อยู่ตลอดอย่างกรณีรถตู้เนี่ย ถ้าผู้บริโภคไม่รู้เลยว่ามันมีอันตรายยังไงขณะที่คุณนั่งอยู่เนี่ยมีถังแก๊ส ที่คุณเห็นอยู่แล้วเลยเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายมากเกิดพลิกคว่ำขึ้นมานิดเดียวเนี่ย ไฟคลอกแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตเหมือนกับหลายๆ ครั้งที่รถตู้มาแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลุกให้ผู้บริโภคตื่นตัว เราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญการไม่มีทางเลือกเป็นเหตุผลที่รับฟังได้ แต่ถ้าเขาจะเลือกนั่งรถตู้ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสามารถกระทำได้ เพราะ หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบของภาครัฐเนี่ย จะต้องไปควบคุมกำกับให้รถตู้นั้นเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนั่นหมายความว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเลือกนั่งรถตู้แต่ต้องเป็นรถตู้ที่ได้มาตรฐาน
ทำไมรถตู้โดยสารจึงเป็นทางเลือกยอดนิยมของผู้โดยสารทั่วไป และวันนี้รถตู้มาตรฐานในฝันของพวกเขาเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ
ทุกๆคนหมู่บ้านของเรา ที่ มีนกแปลว่ามีป่า
น้ำสะอาดปลาก็เยอะ
อยากเล่นกีฬาก็ได้เล่น
ว่าไงน้องสาว
เวลามีปัญหาก็มีคนดูแล
อ้ายมีปัญหาก็ยังหัวเราะได้ เพราะชีวิตมันดีด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าหนึ่งในโครงการดีๆที่กกพ.ร่วมกันคิดช่วยกันทำกับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จิตสำนึกที่ดีให้กับทุกคน
จากผลการสำรวจพบว่า28%ของผู้ขับรถอาชีพยอมรับว่าเคยง่วงถึงขั้นหลับใน โดย55%จะง่วงหลังจากขับรถนานเกินกว่า 4 ชั่วโมงติดต่อกัน และก็มีถึง69%เคยเกิดอุบัติเหตุ โดย 1 ใน 3 ของอุบัติเหตุเกิดจากความง่วง เนื่องจากอดนอนหรือนอนไม่พอสูงมากถึง90%ซึ่งแพทย์ได้ให้คำแนะนำว่าหากรู้ตัวว่าง่วงจัดขณะขับรถ ให้รีบจอดในที่ปลอดภัย ดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แล้วงีบหลับ 15-30 นาที คาเฟอีนที่ดื่มจะยังไม่ออกฤทธิ์ทันที ต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาที เมื่อตื่นขึ้นมาจะรู้สึกสดชื่น และสามารถขับรถต่อไปได้โดยไม่ง่วงค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก
สำหรับผู้บริโภคที่อาจมีทางเลือกไม่มากนักในการใช้บริการขนส่งสาธารณะที่มีอย่างจำกัด รถตู้ตอบสนองความต้องการของพวกเขาอย่างไรบ้าง และรถตู้แบบไหนที่จะทำให้พวกเขามั่นใจในความปลอดภัย ไปฟังเสียงของพวกเขากันเลยค่ะ
สะดวกสบายทันใจดี ก็มั่นใจก็มากค่ะ
มันสะดวกแล้วก็เร็วค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางด้วย ก็ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ารถตู้ก็ดูแลดีค่ะ แต่บางคันก็อาจจะมีกลิ่นนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้รถตู้มันทั่วถึงหมดแล้ว ใช่ มันไปทุกเส้นทางค่ะ ซอยเล็กซอยน้อยมันก็ไปทั่วหมด
สะดวกค่ะ เพราะบ้านอยู่ต่างจังหวัด ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่ว่าเพราะว่าเขาจะขับเร็ว แต่เราก็ต้องใช้เพราะว่าเราคือมันสะดวกกว่ารถเมล์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นอกจากมาตรการทางกฎหมายและการลงโทษผู้ประกอบกิจการรถตู้ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้ว การปลุกจิตสำนึกให้ผู้บริโภคหรือผู้โดยสาร เห็นความสำคัญของการเลือกใช้บริการรถตู้ที่ปลอดภัย ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้กัน วันนี้หมดเวลาของรายการโบแดงแล้ว สวัสดีค่ะ